แล้วนะครับยังไงก็คงจะได้พบกับเสียงไพเราะไพเราะนะครับกับ
เขียนอย่างนี้ได้ไหม
บอกกล่าว
ลูกน้ำวลัยพรรณขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลูกน้ำครับ
วู้
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มาแบบว่า บอกว่าบอกกล่าวแบบรวดเร็วทันใจ ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
รวดเร็วทันใจเลยประมาณนี้เนาะ
<laughs> เนาะ
แอบวันนี้ต้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ แฟนคลับของน้องอ้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตวาง
อ๋อ
อ่ะ
ครับ
แฟนคลับของน้องอ้นด้วยละกันเนาะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อลูกน้ำวลัยพรรณหรือ ลูกน้ำอาสยามนะคะ
เจ้าของผลงานเพลง
เหงาฆ่าคนได้ลูกน้ำออกฤทธิ์ไงคะแล้วก็ ล่าสุดนะคะเพลงณความเชื่อนะคะเกี่ยวกับองค์ท่านเจ้าแม่นาคีนะคะ
โอ้นะครับเสียงขอเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ลูกน้ำด้วยนะครับก็ใครอยากถอดรหัสชีวิตนะครับ
กดไลค์กด
กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ทิ้ง วันเดือนปีเกิดนะครับพร้อมด้วยพศคริสตศักราชนะครับเช่น สองพันยี่สิบ สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบแปด
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้นะครับใครเกิดปีไหนก็ ย้อนกลับไปดูนะครับว่าตัวเองเกิดปีไหนเพราะว่าเราจะได้ ดูกันเพราะว่าศาสตร์นี้น่าจะเป็นศาสตร์จีนนะครับของพี่ลูกน้ำนะครับก็อาจจะ
มีศาสตร์ไทยกับศาสตร์จีน
ศาสตร์ไทยกับศาสตร์จีนเนาะ
อันนั้นมันเอาเก้าอี้วางไว้เดี๋ยวพี่ขอนี่
โอเคครับ
โอเค
ผมดูตรงนี้เนาะโอเคครับแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่แพรวารีนะครับ
สกายใครเนี่ย สกาย
เอาวางนี้ก็ได้
ขอบคุณสรีรัตน์ด้วยนะครับ
สรีรัตน์
อ่ะโอเคนะคะ
สรีรัตน์
เราจะร้องเพลงก่อนหรือเราจะ
ร้องเพลงเปิดก่อนสักหนึ่งเพลงดีกว่าเนาะโอเคครับเป็น
อ่าต้องร้องเพลงก่อนนะคะ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
กำลังแรงใจ
test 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 one two เดี๋ยวขอ
เพลงอะไร
เพลงชื่อเพลงว่าณความเชื่อ
เอาอย่างเอาอย่าง
อ๋อ ซึ่งบทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงที่มีความหมายมากนะครับที่ใครที่ศรัทธาต่อองค์พญานาคราชนะครับให้ตั้งจิตตั้งใจฟังเพลงนี้ให้ดีเนาะแล้วก็อย่างไรก็ตามฝากเป็นกำลังใจสามารถติดตามพี่ลูกน้ำได้ที่ช่อง
อ้นพูดจบเปิด
YouTube ลูกน้ำสตูดิโอนะครับลูกน้ำวลัยพรรณ
ข้างหลังนู่นเลยค่ะ
นะครับก็หรือว่าจะเป็น
ข้างบนข้างบน
Facebook ลูกน้ำ Official นะครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยอ่ะพี่น้ำคงพร้อมแล้วนะครับดนตรีขอเรียนเชิญเลยครับ
เปิดเลย
เพลงไพเราะไพเราะนะครับ
โอเค
หวังว่าทุกคนจำได้นะครับเป็นเพลง ที่พี่ลูกน้ำได้แต่งออกมาด้วยหัวใจนะครับ ที่ถวายต่อองค์แม่นาคีนะครับ
เคยแปลกใจตัวเองเรื่อยมา เรื่องชะตาที่ฟ้าลิขิต เมื่อได้เบิ่งรูปถ่ายใจพาให้คิดปานว่าชีวิตเคยผูกพัน ดัง ว่าปางเก่าเคยเข้าถวายตัวรับใช้ท่าน นาทีนครใต้เมืองบาดาลเหมือนเป็นบ้านเกิด หากชาตินี้ลูกเกิดมีบุญพอ ลูกสิขอพบเจอจากเธอ ถึงสิเป็นในตำนานอาจเบิ่งลือเสือแต่ลูกรู้ว่าท่านมีอยู่จริง ก้มกราบแทบพื้นธรณีให้แม่นาคีแห่งเมืองบาดาล ปรากฏตัวสร้างปาฏิหาริย์ให้เป็นบุญตา ขอได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่ง โดนป่านใดโลกก็สิพา พบผู้มีหากมีวาสนาขอ ได้พอกัน เดี๋ยวเปิดเปิดดนตรีเร่งอีกหน่อย
เห็นไหมนะ
ข้างข้าง ข้างข้างๆโทรศัพท์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับ เพลงไพเราะไพเราะนะครับจากพยาบาลสาวสุดสวยนะครับลูกน้ำวลัยพรรณนะครับ
หากชาตินี้ลูกเกิดมีบุญพอ ลูกสิขอพบเจอจากเธอ ถึงสิเป็นในตำนานอาจเบิ่งลือเสือแต่ลูกรู้ว่าท่านมีอยู่จริง ก้มกราบแทบพื้นธรณีให้แม่นาคีแห่งเมืองบาดาลปรากฏตัวสร้างปาฏิหาริย์ให้เป็นบุญตา ขอได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งโดนบ้านใดโลกก็สิพา พบผู้มีหากมีวาสนาขอ ได้พอกันขอได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งโดนบ้านใดโลกก็สิพา พบผู้มีหากมีวาสนาขอ ได้พอ กัน
ยินดีต้อนรับ ท่านที่มาชมไลฟ์สดวันนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับสำหรับศิลปินของเรานะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลง
ขอบคุณนะคะสำหรับ เสียงปรบมือที่มอบให้ทางบ้านนะคะ <laughs> ชื่อเพลงว่าณความเชื่อนะคะ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ ปล่อยมากี่ปีแล้วครับเนี่ยเพลงนี้
โอ้ยเพิ่งปล่อยค่ะ <laughs> ก็สามารถติดตามได้นะคะ